ยกค่ะยก ยกใส่ปาก
เสร็จจากเวทีหนึ่งครับมาเบิ่งอีกเวทีหนึ่งครับ
ยกใส่แก้วเด้อ โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนกับน้องชายแล้วกันนะคะขออนุญาตทำลายหลักฐานแก้วนี้กันเด้อ
ของอาจารย์สำราญครับมีแต่ของดีๆเพิ่นเพิ่งซื้อไม้ใหม่อยู่ครับกลางแหลม Wartech ตู้เบสกับ Wartech ครับ
เออเมื่ออีเล็กโทนเฮา
เบสยี่สิบเอ็ดนิ้ว Wartech ครับ
มีแนวได้กินน้ำเงินบ่นอ
กลางแหลมกับ Wartech ครับ
อยากหยังว่าจะเป็นถาม
สามใบ เดี๋ยวเมื่อแรงได้ฟังกันครับ
บ่อยากหยังค่ะอยากอยู่อย่างเดียวอยากได้เงินตอนนี้
เบสกลางละซี่ครับ หุ่นแอมเพิ่น
ค่ะ
ทับครับมีแต่ของดีๆทับเมกาเก้าพันสี่โปรครับสองแผ่น
อยากได้หยังบ่อยากได้เงินค่ะเราพอแล้วตอนนี้แก้วนี่คอยสิรอดบ่นี่ตอนนี้
ครับได้ข้างละสองใบครับ
ครับผม
นี่ตู้อีกข้างหนึ่งครับที่ใบขึ้นกัน
โอ้ยเราฟรีมากินยากกินซ่าแต่เอาเนาะ
อย่างนี้เอ ไอ ไพศาล
ใครจะสื่อกินเอาเนาะ
Wartech ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
เอามาน้องนับ ว่าเหมือนกับสิอยู่นี่ละ
เสียงตึ๊บๆเลยครับ แน่นขนาด
บ่
ดอกเน็กซันครับ
บ่คิดถึงซอยกันได้บ่
ต้องจีขึ้นมาเลยเนาะเดี๋ยวนี้ส่งความสุขกันต่อกับผมนะครับผ่านไปช่วงแรกนะครับกับโชว์นะครับศิลปินประจำงานครับผมนะครับ
ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่งครับ นี่ข้างล่างครับ
ผ่านไปกับน้องจีจีนะคะ
ซีซี่
จีจีบอก
อันนี้เสียงกลาง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เสียงแหลม หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ Wartech ก็เบิ่งขุมพลังครับมัน
บอกตั้งแต่เมื่อที่เจ้านั้นยังเข้ามา เจ้าหูบ่น้องน้องลาพอป่านฟ้าเปิดปอง
มิกเซอร์ เอ็กอาร์ สิบแปด ครับ คอร์สมาลานี่ดี พี เอ สองศูนย์พี
ต้องทางไทย
ไมโปรยูโรเทคกับ เอ ดี ซี ดี
เราจบน้ำตาพันพันชีวิตทำสู้บอกไว้
ตัวนี้ทับ
โชคดี
ดีเทค แปดพัน
ที่ชีวิตอาย
ไอ กับกลางแหลมครับ
ไม่ให้มันตรงๆไม่ให้มันย้อน
มีเจ้าเข้ามาประกวดยุคงานกินผู้เดียวบ่เนาะเราเขาเนี่ยเนาะ
เบิ่งต่อสายลำโพงครับ ตู้เทิงนี่เพิ่นพ่วงใส่กันครับ
เติมน้ำเติมเนื้อกันเรื่อยๆครับผมนะครับ
ครับ
ขอเสียงคนมามีผัวได้แล้ว ปาผัวบะมีบะมีผัว ที่ว่าแม่พ่อกับบะมีผัวป่ะครับ เดี๋ยวนี้ปากปากผลงานเรื่องนี้บอพิเศษทีมงานแม่ครัวสาวสวยเราด้วยขอเสียงทีมงานแม่ครัวหน่อยเร็วขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อ
เดี๋ยวแอมแอมแท่นนี่อยู่ซีกซ้าย
ย หมอพิเศษชุดแรกแม่แหลมจังหวัดระบง
ซีกเดียวเลย
ครับ
ครับหมอพิเศษทีม
ครับ
บ่ได้นั่นเด้
งานแม่ครัวเขาสกอนนะครับ
ทางนี้ก็ ขวาไปเลย
ครับ
นะ
แม่ครัวคนดีคืนนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมที่นี้ถ้าไปกินด้วย
ระบบสองทางครับ
แกงมะละกอพี่กินสักปุ๋ยได้กินข้าวสวยน้องสั่งการหงดี แม่ครัวสาวจ๋าอย่าหาว่าพี่เสกสรรบ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นสุวรรณทุกที
อันนั้นเสียงเพลงทางคุณครับ ทางเวทีกลาง
แม่ครัวน้องนั้นมาตรงบ้านพี แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ
ท่านนี้ก็จะเป็นงานเลี้ยง
มือน้อยน้องน้อยกระริม
ของทาง คณะเพิ่นนะครับ
มือซ้ายหยิบส่งมาเมื่อฟ้ามา
มื้ออื่นก็จะเป็น
ถ้าได้ลงรานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งน้ำมาแม่แจ้งจังปังไม่ตื่นเป็นปังไรมา
งานประชุม
แม่บัวคนดี
นี่กลางแหลมนี่เพิ่นพ่วงกันเลยครับสามใบ
เย็นนี้จะแกงอะไรจ๊ะ จะกินกับใคร
พ่วงกันเบิดเลย
มีไหมละเพื่อนที่นั่น แขกนวลพนมร้อนมันคงเข้ากันได้กินร่วมกันพี่คงโดนปันเสียแก
เป็นมือแล้วมือ วอเทคครับ
เรียนเชิญที่มาแม่ครัวหน้าเวทีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจังเบิ่งพลังเสียงครับตอนเพิ่น ลองเสียง
เจครับยกแก้วเลยเด้อครับ ยังบ่ไหวบอกบักหลาเด้อครับ มือน้อยๆน้องน้อยกระริม มือซ้ายหยิบส่งมาเมื่อฟ้ามา ถ้าได้ยกร่างมาเป็นแม่บ้านหนึ่งน้ำฟ้าเมียแจ้งจังปังไม่ตื่นเป็นปังเรื่อยมา แม่บัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไรจ๊ะ จะกินกับใคร มีไหมละเพื่อนที่นั่น แกนนวลขนมร้อนมันคงเข้ากันได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝันเสีย
นี่ซีกขวาครับ
ยกย้ายในกันช่วงแรกก็บอกได้กันช่วงต่อเนื่องหนึ่งช่วงความสุขจากนั้นช่วงแรกครับ
Wartech ยี่สิบเอ็ดนิ้ว มีเงินก็สิซื้อจังซี่แหล้วครับนะ หางลำโพงไป ตึ๊บๆเลยเลยครับเสียง
รู้สึกว่าหนาไม่ได้จะมีมิตรผู้สาวสักหน่อยมิตรผู้สาวขึ้นใหม่นะครับ
แล้วก็เอา Tafn เก้าพันสี่ครับมาครับ
ขอเสียงผู้สาวฝั่งมันโน้นสะอาดดังๆเลย
แมทกันดีขนาดเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือแต่ยันหาแพงก็บ่มี มาเสียฟองเขายังนุ่มสำเนียคนตั้งอยู่ใส่ น้องแรงกำจีน้องมาปีนี้อยากจะมีผู้เท ไปที่อื่นลาเด้อ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด ฝนพอไหลไม้ไว้ก็บ่ได้ ตั้งใต้ตั้งเนื้อลดเมื่อแล้วใจ หาแฟนบ่ได้มันเปลี่ยวใจนอนเล ขอบคุณครับ มันก็ได้ผมละสองร้อยก็ได้ผมละร้อยเนาะ เจครับ เจเจครับหัวมานั่งบอกครับ บะมี่หรือบะม่า บะมี่บอกครับ ไว้พวกเขากินเอาสักเดือนนี่เอาหน่อยเดียวเนาะนิดนึงนิดนึง มีหลายบอกครับมีหลายอยู่บอก เจครับ หากเผลอไป ว่าไอ้จะไม่เอาคงสุขแสนแม้ได้แค่ผู้เฒ่า โอวาสนา น้ำมาให้เอา ลูกอักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงโอเค ได้ สู่บอเดอร์สีขาวดาวตัวนาเวทีครับผมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยออกพอทองมากๆไปเลย เหมือนมันมาได้พบกันสาวเต่า อายุเจ้าสี่สิบไปไปเป็นเอ
ใกล้แล้วตัวนี้
สัวสำเขาสาวเจ้ามาเป็นเม
ใกล้เสร็จแล้ว
อยากน้องเป็นเสน่ห์เจนใจ สาวสวีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องต้องเป็นสาวเกินไปเจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวไหนบุญพลายถึงใจพักกับสาวเขาขอยังผู้สาวเขา
สุดมันขายเบิร์ดแล้วดิ เอเอเจ
ยัง ยัง
โอ้
อยู่อันนั้นเสียดาย
<laughs> เอาไว้นะครับอย่าขาย
เออเอาไว้แต่นั่น
มันเบ็ดใส่แล้วล่ะ
ครับ
โอวาสนา น้ำมาให้เอา ลูกหักสาวเท่า บ่ได้เอา
อัพเพลงใหม่ครับ
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บนดิน
ยังอาอื่นล้วนเป็นตัวยืนเมรัยแดดลมลม แก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองทุ่ง นักร้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมวนซื่นโฮแซวน้ำกันสักกันมือนี่ละ ฮอดจังหกทุ่มก็พอแล้วนะ หรือว่าห้าทุ่ม อารมณ์ในร้อนของแอลกอฮอล์ก็แล้วยังเมาไม่พอแม้นเมาแล้วนาเพราะเราหยิบยืนฉันสุนทรภู่ก็เลย แทนคืออยากขอเป็นยาอื่นๆ เมรัยแดดลมลม
เอาเตรียมตัวไปข้างบนเลยนะจ๊ะ เอวที่สูงมา ฉันรัก
จะไปลาปีดูทางกับแก้วใดมาบ่ให้แน่นอนดวงที่ขอความเข้าใจว่าพอใจแล้วก็เป็นแก้วในหัวใจจัดกว้างยังกระทางขอไปนอนและกลับเป็นผัวหน่อยแม่คุณคุณบักอายให้ถือว่ามีกรรมกันจะทำของตัวที่หลับเขาเพียงก็เพียงให้สนใจน้ำแน่มักเมียเขาบริโภคต้องแย่มันกล้าขังมังคอไอ้คุณเจ้าเป็นผู้พวงเจ้ามีพวงคอยห่วงดวงแดง ไฟห้ามเวลาบ่เผือเวลาไปหาคักแน่มารักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกิน มาโลดบ่เป็นอาบัติดอกหยับเข้ามาโลด
ยามมือแลง บานบ่
เวลานี้ครับ
บานน้องบานออมสองเดื
ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที
อเด้อตาหวา
แต่ทั้งหมดกัน
น
เริ่มหนีกันไปแล้วครับ เล็กน้อยกันได้เลิกแล้ว
เศร้า
คิดว่า
ก็สองแรงก็สอ
งานนี้งานซอยครับมา
ง
ขี่เพลงซอยมัน
เจ้ารับไว้ บ่นอรอ เจ้ารับไว้ บ่นอรอ บอกคนบาง
โต๊ะจีนมันก็เริ่มเก็บแล้ว แล้วนี่ก็จะเก็บซอยเพิ่นนะครับ ยังไปนอน
โอ้ย นางโอ้สาวสาวแล้วที่บ่ สาวเรโนนะป่าได้ที่ขอเราลงแต่งงานบ่ต้องแย่งเรื่องอื่นเด้อสาว ก็ก็สาวแม่น้ำบอกแก้มแม่แม่เจ้าสาวแก้มเบิ่นเบิ่นแม่แม่เจ้า